สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย คลิปนี้ไปคุยจัดเต็มเรื่องของทีมชาติไทยกันเหมือนเดิมมีหลากหลายเรื่องราวมาฝากกันนะครับ แต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ 50,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ คลิปนี้จัดเต็มเรื่องของทีมชาติไทยกันเหมือนเดิมนะครับกับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกันหน่อย ตอนนี้ทีมชาติไทยครับยังเหลือโปรแกรมอีก 2 นัด โดยจะพบกับ UAE แล้วก็มาเลเซีย ซึ่งผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าทีมชาติไทยยังมีโอกาสเข้ารอบ 12 ทีมสุดท้าย คิดง่ายๆ และพึ่งตัวเองได้ คือชนะทั้ง 2 นัด คือชนะ UAE และชนะมาเลเซีย และต้องชนะด้วยประตูที่เยอะด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นผมขอพูดเรื่องนี้ก่อนว่าทำไมหลายคนเนี่ยถึงวิจารณ์การคุมทีมของโค้ชนิชิโนะในเกมที่เสมออินโดนีเซียกันเยอะมากๆ เอาตรงๆนะครับคือแฟนฟุตบอลไทยของเราเนี่ยผิดหวังเพราะเราหวังไว้เยอะ เพราะอย่าลืมว่าโค้ชนิชิโนะเข้ามาคุมทีมชาติไทยนะครับด้วยโปรไฟล์ที่ผ่านระดับการคุมทีมชาติญี่ปุ่นลุยฟุตบอลโลกมาแล้วรวมถึงเงินที่จ้างโค้ชนิชิโนะต่อปีก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับแถมแฟนฟุตบอลชาวไทยเนี่ยยังรอเกมที่ทีมชาติไทยลงเล่นคัดบอลโลกมาเป็นปีๆ เพราะฉะนั้นนะครับแฟนบอลชาวไทยเนี่ยหวังไว้สูงแน่นอน หวังที่จะเห็นทีมชาติไทยเราพัฒนาและทำตามเป้าหมายได้สำเร็จ แต่พอเกมแรกที่ลงไปเนี่ยที่เสมออินโดนีเซียเนี่ยทั้งเรื่องของวิธีการรวมถึงผลการแข่งขันมันไม่เป็นอย่างที่แฟนฟุตบอลชาวไทยหวังนะครับก็ต้องผิดหวังเป็นธรรมดา แต่ผมพูดแบบนี้ผิดหวังได้แต่ต้อง move on ให้ไวนะครับในตอนนี้เรายังมีหวังที่จะเข้าสู่รอบต่อไปก็ต้องกลับมาเชียร์กลับมาให้กำลังใจทั้งนิชิโนะแล้วก็นักฟุตบอลชาวไทยกันนะครับเพราะโลกฟุตบอลก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวจะหาว่าผมอคติกับโค้ชนิชิโนะผมเรียนอย่างนี้ละกันนะครับถ้าใครย้อนกลับไปดูในคลิปที่ผ่านมาในช่องต้องซุยเนี่ยจะรู้เลยว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ศรัทธาในตัวของโค้ชนิชิโนะมากๆเพราะผมเนี่ยได้มีโอกาสไปซึมซับฟุตบอลญี่ปุ่นมาทั้งการได้ไปใช้ชีวิตทำงานอยู่ที่นู่นรวมถึงการบรรยายฟุตบอลเจลีกได้เห็นข้อมูลเกี่ยวกับวงการฟุตบอลญี่ปุ่นได้เห็นวิธีการทำงานและการพัฒนาการของฟุตบอลญี่ปุ่นและผมก็คิดว่านิชิโนะที่เขาเป็นระดับเซนเซของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยยกระดับฟุตบอลไทยได้พูดง่ายๆนะครับผมยังคงหนุนนิชิโนะในการคุมทีมชาติไทยแน่แต่เกมที่ผ่านมาต้องพูดตามตรงว่าความประมาทมันทำให้ทีมชาติไทยทำไม่ได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ก็ต้องวิจารณ์กันอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาแต่ตอนนี้ผมเนี่ย move on ได้แล้วนะครับและผมก็หวังว่าโค้ชนิชิโนะจะกู้ศรัทธาแฟนฟุตบอลชาวไทยเพราะต้องยอมรับว่าตอนนี้โค้ชนิชิโนะ ถูกพูดถึงหนักจริงๆแต่ฟุตบอลก็เป็นแบบนี้นะครับผลงานไม่ดีก็ต้องมีเสียงวิจารณ์เป็นธรรมดาขณะที่ผลงานดีก็ต้องมีเสียงชื่นชมอยู่แล้วนะครับเพราะเนี่ยมันคือเสน่ห์ของโลกฟุตบอลก็ต้องเข้าใจได้กันนะครับเพราะฉะนั้นในเกมกับ UAE ไม่มีเรื่องอื่นนะครับนี่คือบทพิสูจน์ครั้งสำคัญที่สุดตั้งแต่โค้ชนิชิโนะเข้ามาคุมทีมชาติไทยก็ว่าได้นะครับกับการต้องพาทีมชาติไทยเก็บชัยชนะเหนือ UAE ผมมองว่าถ้าทำได้มันจะเป็นการเรียกศรัทธาในตัวของโค้ชนิชิโนะและทีมชาติไทยกลับมาได้อย่างดีจริงๆจริงอยู่นะครับที่เกมนี้มันเป็นงานที่ยากมากๆแต่ย้ำอีกครั้งนะครับว่าโลกของฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ผลแพ้ชนะมันเกิดขึ้นได้ตลอดเกมกับ UAE เรียกได้ว่าเกมนี้นิชิโนะต้องจัดเต็มทุกอย่างทั้งในเรื่องของตัวผู้เล่นที่ลงสนามเนี่ยต้องเป็นชุดที่ดีที่สุดไม่ต้องกักอะไรแล้วนะครับจัดเต็มได้เลยผมเชื่อว่าโค้ชนิชิโนะเขารู้อยู่แล้วนะครับขณะที่ในเรื่องของแท็กติกแน่นอนโค้ชนิชิโนะก็ต้องบอกวิธีการให้กับนักเตะให้สู้กับ UAE ได้ดีที่สุดซึ่งตรงนี้ผมบอกไม่ได้หรอกนะครับว่าต้องใช้วิธีไหนเพราะผมไม่ใช่โค้ชผมเชื่อว่าโค้ชนิชิโนะเขามีวิธีการอยู่แล้วอยู่ที่ว่าจะสื่อสารให้กับนักเตะยังไงซึ่งคราวนี้ก็เป็นหน้าที่ของโค้ชนิชิโนะแบบเต็มๆครับ ซึ่งแน่นอนครับถ้าเกมนี้โค้ชนิชิโนะพาทีมชาติไทยเอาชนะ UAE ได้ศรัทธาของโค้ชนิชิโนะกับแฟนฟุตบอลชาวไทยผมเชื่อว่าจะกลับมาเต็มที่นะและมันจะส่งต่อความหวังให้กับแฟนบอลไทยและนักเตะทีมชาติไทยในทีมก็มั่นใจขึ้นหรือถ้าไม่ถึงชัยชนะแต่เล่นกับ UAE ได้แบบสนุกสูสีจนถึงนาทีสุดท้ายผมเชื่อลึกๆนะครับว่าแฟนบอลชาวไทยก็แฮปปี้ขึ้นแน่เพราะฉะนั้นก็หวังว่าโค้ชนิชิโนะจะมีวิธีการและทำมันได้สำเร็จนะขณะที่นักเตะในทีมชาติไทยทุกคนตอนนี้ผมคิดว่าพวกเขาพร้อมสู้เต็มที่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมาเอาใจช่วยกันครับช้างศึกสู้ๆขณะที่บรรยากาศในทีมตอนนี้ทีมชาติไทยทุกคนยังมุ่งมั่นอย่างเต็มที่และไม่มีท้อแน่นอนนะครับดูจากบทสัมภาษณ์ของนักเตะแต่ละคนพวกเขายังมีหวังไม่ว่าจะเป็นนฤบดินทร์ที่เล่นได้อย่างโดดเด่นในเกมที่พบกับอินโดนีเซียนะครับเขาก็มาบอกว่ารู้สึกผิดหวังที่ไม่สามารถเก็บ3แต้มได้ขอโทษแฟนบอลชาวไทยทุกคนแต่ตอนนี้ทีมชาติไทยยังเหลืออีก2แมตช์ นักเตะทีมชาติไทยทุกคนจะสู้ไม่ถอยและพยายามจะเก็บ6แต้มเต็มที่เหลือให้ได้หวังว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยจะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับรวมไปถึงสุพนัทเหมือนตานะครับอีกหนึ่งนักเตะความหวังของทีมชาติไทยชุดนี้ก็ออกมาเปิดเผยทัศนคติที่ดีนะครับโดยเขาบอกว่าขอบคุณโค้ชที่ให้โอกาสลงสนามในช่วงครึ่งหลังในเกมกับอินโดนีเซียและเขาทำเต็มที่ที่สุดในทุกนัดที่ลงสนามอยู่แล้ว แต่ตัวของสุพนัทเองเขายอมรับนะครับว่ายังมีอีกหลายอย่างที่ต้องปรับก็พยายามถามโค้ชและสตาฟทุกคนว่าข้อดีข้อเสียของเขาคืออะไรเพื่อที่จะได้ปรับปรุงต่อไปร่างกายของเขาในตอนนี้กลับมาฟิตสมบูรณ์แต่อาจจะยังไม่เต็มร้อยมากนัก นอกจากนี้ครับสุพนัทเหมือนตายังเปิดเผยถึงเป้าหมาย ว่าจะต้องพาทีมเอาชนะ UAE และมาเลเซียให้ได้นะสุพนัทก็บอกว่าเชื่อว่านักเตะทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดอยู่แล้วส่วนเรื่องของการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป้าหมายส่วนตัวเนี่ยอยากมีชื่อติดทีมเหมือนเดิมถ้าได้ลงสนามก็จะพยายามอย่างเต็มที่และพาทีมชาติไทยเก็บชัยชนะใน2เกมสุดท้ายให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นนักเตะยังมีความหวังแฟนบอลชาวไทยก็ต้อง support และส่งกำลังใจเชียร์อย่างเต็มที่นะครับทัวร์นาเมนต์นี้ยังไม่จบยังเหลืออีก2นัดก็เอาใจช่วยเอาใจเชียร์กันครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับนักเตะคนนี้เรียกได้ว่าแจ้งเกิดกับทีมชาติไทยแบบเต็มที่เรียบร้อยในเกมกับอินโดนีเซียครับถึงแม้ทัพช้างศึกเนี่ยจะไม่ชนะแต่ฟอร์มการเล่นของน้องกันธนวัฒน์ยอดเยี่ยมมากและแสดงให้เห็นถึงมาตรฐานฟุตบอลในระดับสูงนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าถ้านักเตะไทยมีโอกาสไปฝึกฟุตบอลหรือไปค้าแข้งฟุตบอลตามประเทศที่ดีกว่าเนี่ยให้ไปเลยครับมันพัฒนาฝีเท้ามันพัฒนาทัศนคติได้ดีจริงๆโดยน้องกันธนวัฒน์นะครับเป็นบทพิสูจน์ชั้นดีมากๆและหวังว่าน้องกันเนี่ยจะพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้ได้ลงเล่นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับเลสเตอร์แล้วก็ช่วยพัฒนาวงการฟุตบอลไทยนะครับเพราะตอนนี้น้องกันธนวัฒน์เป็นนักเตะทีมชาติไทย 100% แล้วนะครับผมชอบทัศนคติของน้องกันตอนสัมภาษณ์ที่ผมลงไปเนี่ยในคลิปที่ผ่านมามันช่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับและรู้สึกได้เลยว่าเขาเนี่ยโคตรภูมิใจที่ได้รับใช้ทีมชาติไทยนะครับนอกจากธนวัฒน์เนี่ยจะได้รับคำชมจากแฟนฟุตบอลชาวไทยกันอย่างล้นหลามในเกมกับอินโดนีเซียคนในวงการฟุตบอลไทยเองนะครับก็ต่างชื่นชมธนวัฒน์เยอะมากๆและยกว่านี่คืออีกหนึ่งความหวังใหม่ของวงการฟุตบอลไทยและหลายคนก็อยากเห็นน้องกันธนวัฒน์ประสานงานกับพี่เจชนาธิป ผมชอบคำพูดของโค้ชธงนะครับว่าธนวัฒน์กับพี่เจจะเลือกใครลงโค้ชธงบอกเลยว่าไม่ต้องเลือกใครให้ลงพร้อมกันและเปลี่ยนระบบ 4-2-3-1 เป็น 4-3-3 ซึ่งจะทำให้ทีมชาติไทยมีเกมลุกที่น่ากลัวขึ้น พอโค้ชธงพูดแบบนี้เนี่ยผมเนี่ยอยากเห็นการประสานงานของพี่เจกับน้องกันในทีมชาติไทยผมคิดว่ามันคงจะแจ๋วมากๆนะครับและน่าจะทำให้ทีมชาติไทยมีเกมลุกที่ดีขึ้นแน่ๆอยากเห็นมากๆนะครับผมว่า2คนนี้เนี่ยทั้งพี่เจและน้องกันเซนส์ฟุตบอลเขาทันกันเบสิกเขาแน่นกันอยู่แล้วนะครับและล่าสุดเนี่ยพี่เจเขาได้ออกมาพูดถึงน้องกันธนวัฒน์ด้วยนะครับบทสัมภาษณ์เนี่ยเขาพูดผ่านทางโกไทยแลนด์ซึ่งพี่เจบอกว่า น้องกันธนวัฒน์เนี่ยเท่าที่ดูมาเป็นนักเตะที่มีความกระหายในการเล่นพยายามเชื่อมบอลตลอดทั้งที่ตำแหน่งของเขาในวันนั้นเป็นเกมลุกแต่คิดว่านั่นไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดสุดของน้องกันคิดว่าน้องกันเนี่ยเป็นสไตล์เชื่อมบอลมากกว่า ในความคิดของพี่เจเขาบอกว่าน้องกันต้องถอยต่ำลงมาหน่อยซึ่งอาจจะดีกว่าเพราะอย่างที่บอกน้องกันไม่ใช่สไตล์เลี้ยงจี้กินตัวหรือว่ามีจังหวะพลิกจ่ายที่อันตรายแต่น้องกันน่าจะมีทีเด็ดในการยิงไกลและเปิดบอลที่ดีมากส่วนตัวก็หวังว่าจะมีโอกาสร่วมงานกับน้องกันในฐานะที่น้องเป็นคนไทยก็เป็นเรื่องที่ดีน้องมีโอกาสอยู่ที่อังกฤษที่สำคัญน้องกันมีทัศนคติที่ดีเหมือนพวกญี่ปุ่นยุโรปด้วยเพราะทุกครั้งที่น้องกันเสียบอลน้องจะรีบแย่งกลับมาให้เร็วที่สุดไม่ใช่ตำแหน่งใครตำแหน่งมันคิดว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีและจะทำให้ผู้เล่นหลายๆคนได้เรียนรู้จากน้องกันนะครับอันนี้เป็นคำพูดของพี่เจชนาธิปที่พูดถึงน้องกันธนวัฒน์นะพี่เจพูดแบบนี้โอ้โหตื่นเต้นนะครับอยากเห็นพี่เจกับน้องกันประสานงานกันจริงๆในทีมชาติไทยเสียดายรายการนี้พี่เจเขาเจ็บนะครับแต่ไม่เป็นไรผมคิดว่าในอนาคตข้างหน้าแฟนบอลชาวไทยได้เห็นแน่นอนการประสานงานกันระหว่างของพี่เจชนาธิปแล้วก็น้องกันธนวัฒน์แต่การประสานงานของเขาเนี่ยจะทำให้เกมรุกทีมชาติไทยดูดีขึ้นก็เป็นไปได้แต่อย่าลืมนะครับว่า ทีมชาติไทยก็ต้องพัฒนาในทุกๆตำแหน่งนะทั้งเรื่องของเกมรับที่ต้องแน่นกว่านี้ด้วยรวมถึงเกมรุกก็ต้องจบสกอร์ให้คมกว่านี้แต่แน่นอนครับเรื่องของพี่เจกับน้องกันธนวัฒน์ ผมอยากเห็นอยู่แล้วและเชื่อว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยก็อยากเห็นเขาทั้งคู่ประสานงานกันนะครับ ทีมชาติไทยในตอนนี้อย่างที่ทราบนะครับยังเหลือโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม G โดยอีก 2 นัดเนี่ยเกมที่กำลังจะมาถึงนะครับในวันที่ 7 มิถุนายนเวลา 5:45 ทีมชาติไทยจะเจอโปรแกรมสำคัญด้วยการเจอกับ UAE เกมนี้ต้องชนะสถานเดียวนะครับโดยเกมนี้มีถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับทางไทยรัฐทีวีขณะที่ดูออนไลน์เนี่ยถ้าเกิดใครมีทีวีแบบเป็น Android TV อ่ะก็สามารถโหลดแอป VTV มาดูได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเชียร์นะผมเชื่อว่าคนที่วิจารณ์ออกมาเนี่ยเพราะเขาผิดหวังแต่สุดท้ายฟุตบอลนะครับ มันไม่สามารถหยุดเชียร์ทีมรักได้หรอกครับยังไงก็ต้องเชียร์อยู่แล้วชนะก็เชียร์แพ้ก็เชียร์เสมอก็เชียร์เพราะฟุตบอลก็เป็นแบบนี้ครับและนี่มันคือเสน่ห์ฟุตบอลที่ทุกคนหลงไหลมันยังไงก็ส่งกำลังใจเชียร์ทีมชาติไทยนะครับ Move on กับผลงานที่ไม่ดีนัดที่ผ่านมาและกลับมาเชียร์กันแบบเต็มที่ในเกมที่เจอ UAE และหวังว่าเราจะมีผลการแข่งขันที่ดีนะครับคลิปนี้ก็ครบถ้วนในเรื่องของเนื้อหาสาระที่ผมนำมาฝากแฟนๆ channel ต้องซุยก็หวังว่าแฟนๆจะเต็มอิ่มนะครับและที่สำคัญช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ 50,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์ใครที่ยังไม่กดฝากกดด้วยนะครับส่วนใครที่กดแล้วไม่ต้องกดอีกขอบคุณมากๆคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ